A few moments later.
มันไม่บอก เราก็เดินหนีไปเลย
ขอโหวตหนึ่งครับ ผมขอโหวตหนึ่งครับ
เออ <laughs> เดี๋ยวได้บทเกินหรอกมึง
<laughs> นั่นดิ
นั่นไงมาแล้ว
เอ้ย
โอ้โหมาแล้วมีอำนาจแล้ว
เฮ้ยเกือบ มีปืนในมือแล้ว
มีปืนในมือแล้วใครเป็นบอกมาให้ดี มวนก่อนเลยมวนก่อนเลย
เฮ้ย
เออ
เออไม่ต้องบอกกูว่าเป็นไรเรื่องเป็นไร
ไหน พี่มันเป็นอะไร
ฮะ
เป็นอะไร
แคน
แค่เท่านี้
แคนาเดียนดิวะ
แคนาดาเปล่าพี่
อย่าเข้าหน้าลิ ไอ้ลองยิงดิมึงได้เข้าหน้า
นะ
report เลยนะกูบอกก่อน
ไม่ เอาไม่เอา
บอกมีปืนมีปืน
พี่ว่าคนนี้ปะคนนี้ปะ
นั่นแหละ
คืออะไร
ไอเตอร์มึงฆ่าเราไม่ตายแล้วมันลองเลย
อะไร
คนนี้ปะคนนี้ปะ
ลงก่อน
หรือว่าคนนี้
อ่า
เฮ้ยหินไหมเนี่ยมีหินไหมเนี่ยโอ้ยตกก่อนเจอหินหล่น
ฮะ เดี๋ยว ทำไมเป็นเสียงจิ๊บอ่ะ ทำไมเสียงจิ๊บอ่ะ
ออมเป็นไร
เตยเตยเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เสียงใครอ่ะ
เสียงเตยเตย
มวนพูดดิ
ปกติฉันเป็นสีขาวไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยอย่าฆ่าหนู
มวนพูดมวนพูด
อย่า อย่า
มวน
อย่า
ใครอ่ะ นี่ใครเนี่ย เฮ้ย
ก็
ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย
น้องจิ๊บ
โอ๊ย
น้องจิ๊บ
ฉันอยากเป็นบ้างทำไมฉันไม่ถึงไม่ได้เป็นเลย
อ๋อนักสวมรอย <laughs> ก็ว่ามันเป็นเสียงน้องจิ๊บ
น้องจิ๊บเป็นมวล
โลกวะ
ทำไมพี่เตอร์คิดว่าจีจะเป็นอ่ะ
ก็
ตัวออมสินเพราะตัวออมสินเป็นพูดเป็นเสียงจิ๊บ
ก็เป็น ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวโมน
ก็ออมสินคืออะไร
ก็น้องจิ๊บปลอมเป็นน้องโมน
กิฟฆ่าโมนใช่ไหม
น้องจิ๊บ
อ่ะน้องจิ๊บก็พูดอ่ะ
น้องจิ๊บมันเป็นนั่นไงเขาเรียกนักสวมรอยอ่ะเป็นเป็ดที่เป็นนักสวมรอยคือฆ่าใครจะปลอมเป็นตัวนั้น
โอ้
เออ
ก็เลยปลอม
แล้วโมนก็งงว่าโมน
เป็นออมสิน แล้วก็
ไม่บอมเป็นโมน ก็งงว่าเสียงโมนทำไมเป็นผู้หญิงวะ
อามนอ่ะเออ อ๋อ
ไม่แล้วคือจียังงงเลยว่าแล้วทำไมตัวกูไม่เป็นสีฟ้า
อ๋อ
โอ๊ยกูจะว่า โอ้โห กูไม่เหมาะกับการเป็นเป็ดสุดๆอะ ตอนเนี้ย จะว่า
ตลกวะ ตลกวะ
อันนี้คือใครอ่ะ